าง
ใช่หมึกกระดองหรือเปล่า
รู้ไหม
นี่ไงคะหมึกกระดอง
มีด้วยเหรอ น่าจะมี
มีหรือเปล่า ลองดูอีกด้านหนึ่งสิ
ไม่มี แล้วทำไมมันไม่มีกระดองอะคะ
อันนี้ล่ะครับ อันนี้ที่มันไม่มีกระดอง เพราะว่าพอมาถึงเนี่ย เขาก็จะเอาผ่าเอาไส้แล้วก็เอากระดองมันออกไป เพราะว่ามันทานไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอหนูซื้อไปเนี่ย มันจะอย่างเงี้ย มันสามารถเอาไปย่างได้เลย
มันมีอีกปลาหมึกหนึ่งที่หน้าตาใกล้ๆกันอยู่ในถาดใครจำได้มั่งตอนที่ได้ให้ดูในถาด มันมีอีกชนิดหนึ่ง หน้าตามจะคล้ายกับหมึกกระดองมากเลย
หมึกอะไรเอ่ย
มันต้องใช่ไหม หมึกอะไรนะลูกหมึกหอย
หมึกหอย หมึกหอม
หมึกหอม หมึกหอม
อันนี้หมึกหอมนะครับ
หมึกหอม
สังเกตไว้นะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
อืม
อ่า แล้วก็อันนี้
ตัวใหญ่นี้ก็คือหมึก
หมึกกระดอง
กระดองอ่ะใครว่าแตกต่างอะไรกันบ้าง
ตรงไหนมั่ง
หนวดยาวกว่า
หนวดยาวอะไรหนวดยาวลูก
หมึกหอม
หมึกหอมหนวดยาวกว่า
อ่า ใช่ ถูกต้อง ข้อแรกคือไม่เหมือนกันตรงหัว ถูกต้องค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคืออะไรเอ่ย ตรงไหนอีก
หมึกหอมไม่มีกระดอง
อ่า ถูกต้องเก่งมากเลย
โอ้
หมึกหอมไม่มีกระดอง
ย
แต่หมึกหอมเขาจะเป็นธรรมดา เขาจะไม่มีกระดองข้างใน
ก็คือมันไม่แหว่งเห็นไหมลูกมันเต็มทั้งสองด้านแต่อันนี้มันเป็นไง
ใช่เห็นไหมคะ อันนี้มันมีรอยแหว่งเพราะว่าเขาเอากระดองหมึกออกไปนะคะ
เหมือนถูกขัด
หมึกกระดองเอาไปปิ้งมันจะกรอบอร่อยมาก แต่ถ้าเป็นหมึกหอมเอาไปลวก เอาไปยำ หรือว่าเอาไปผัดกะเพราอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
ค่ะ ไหนขอดูที่ลิซ่าจดก่อน แหมที่ลิซ่าจดนะคะละเอียดมากเลยเริ่มจาก มีหมึกยักษ์หมึกสายหมึกกล้วยมีหมึกกระดองแล้วก็มีหมึกหอม ลวกยำแล้วก็ผัดกะเพราโอ้โหลิซ่านี่ละเอียดมากเลยนะคะเนี่ยคะ
พี่คะเรา
คะ
การเลือกปลาหมึกสดๆมันเลือกยังไงอะ
ลิซ่าเตรียมจดอย่างเดียว
การเลือกหมึกสดๆ อันดับแรกเลยคือดูที่สี
ค่ะ
ค่ะ คือว่ามันจะออกสีชมพู
ชมพู
ธรรมชาตินะคะเรื่อยๆชมพูแล้วก็เราก็ต้องลองจับดูนิดนึงนะคะ ว่าเนื้อเนี่ยมันแข็งไหม อย่างนี้ค่ะ
ถ้ามันสดเนื้อมันจะเป็นยังไงคะ
เนื้อมันคือว่าเรากดลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีความกรอบอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราดมดูก็ได้ค่ะ ลองดมดูว่ามันมีกลิ่นคาวมากไหมอะไรประมาณนี้
ทีนี้ พระเอกของเราก็คือหมึก หมึกอะไรนะที่เราจะไปยัดไส้ตกลงหมึกอะไรหมึกกล้วย
หมึกยักษ์ หมึกกล้วยหมึกกล้วย
อ่ะงั้นเรามาดูหมึกกล้วยเดี๋ยวพี่โนเนี่ยจะให้เด็กๆเลือกหมึกกล้วยเองดูซิลองดูซิ แมทธิวทำอะไรดมดม
ดมครับ
หน่วยพิสูจน์กลิ่นของเรานะคะคือแมทธิว ข้าว ต้องหยิบดูใส
กินเขาโอเคหรือเปล่าอะคะตัวนี้
ไม่ได้ต้องคาวไม่มาก
ค่ะ โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าหนูจะไปยัดไส้ใช่ไหมคะอย่าเอาตัวที่มัน
ไม่กิน
เล็กเกินไป เดี๋ยวมันจะยัดลำบากนะคะ
อ๋อ ไส้มันจะน้อยเกินไปใช่ไหมอ้าวทำไมหัวหายไปไหนแล้ว
ใช่ เอาตัวนี้ค่ะนี่ค่ะนี่อันนี้ตัวอย่าง เอาตัวขนาดนี้กำลัง
ค่ะ
หัวมันหายไป
ยังไม่ อีกอีกอ่าใส่ให้ครบหกขีดใช่ไหมคะหรือว่า เลยไหมคะ เลยไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแถมให้เลย
อ้าวแถมเย้ ได้ของแถมด้วย ได้ของแถมด้วยจ่ายตังค์หรือยังคะ ยี่สิบ คนนี้เปิดบัญชีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า และตอนนี้นะคะเราก็ได้ปลาหมึก
กล้วย
นำกลับไปทำปลาหมึกยัดไส้
ปลาหมึกยัดไส้
ได้แล้วค่ะ
อ้าวแล้วปลาหมึกสดๆเด้งๆจากทะเลก็มาอยู่ในมือพี่ด้าแล้ว นี่คือหมึกที่เราจะทำหมึกยัดไส้กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะทำหมึกยัดไส้กันเนี่ย พวกเรามาใส่ผ้ากันเปื้อนกันก่อนดีกว่า จะได้ไม่เลอะเพราะวันนี้เราจะต้องเลอะกันแน่ๆเลย เอาล่ะตอนนี้ชุดพร้อมแล้วปลาหมึกพร้อมแล้วพ่อครัวแม่ครัวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พี่ดาก็จะแนะนำให้รู้จักกับครูโป้งนะคะ ครูถาปกรณ์ชินาวาสีเป็นเชฟสอนการทำอาหารจะมาสอนพวกเราทำหมึกยัดไส้ค่ะ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ปลาหมึกอยู่ตรงหน้าเราแล้ว
ครับผม
จะจัดการยังไงกับปลาหมึกเหล่านี้ดีคะ
อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอ่อเตรียมปลาหมึกโดยการดึงเอาเจ้าส่วนหัวออกนะครับ แล้วก็ลอกหนังเขานะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะให้ทุกๆคนช่วยกันด้วย
เอาล่ะ เดี๋ยวแจกคนละกี่ตัวดี
สองตัวก่อนแล้วกัน
โอ้หมึก
อ่ามาดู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 
อ้าว โอเค พร้อมยังเอ่ย
เป็นไงน้องบีมรู้สึกยังไงคะ
น่ารักอะค่ะ น่ารักอะค่ะ
น่ารักเหรอลิซ่ารู้สึกยังไง
น่ารัก
นิ่มๆ อุ้ย น่ารัก
แมทธิวล่ะ
รู้สึกน่ารักมากๆเลย
โอเค อย่างแรกเราจะแยกส่วนหัวนะครับ กับส่วนช่วงตัวของเขาออกนะครับผม อ่ะ ดูครูจะทำอย่างนี้ใช้นิ้วล้วงเข้าไปนะครับ
แหย่เข้าไป
แล้วตัวนี้ต้องเอา
แล้วแยกเบาๆนะครับ ไม่แรงไม่แรงมาก เพราะว่าเดี๋ยวหมึกเขาจะแตก แล้วดึงออกช้าๆ
ดีแล้วครับ
อย่างนี้
โอ้
เห็นไหมครับ
ออกมาทั้งยวงเลย
อ่า
ไม่เห็นออกเลย
ไม่เห็นออกเลยไหนดูซิ
ออกแล้ว
อ่ะแมทธิวแมทธิวออกมาแล้ว
อ่า ออกแล้ว ระวังระวังหมึกมันแตกนะครับ
ไว
มันจะมีต่อมหมึกอยู่
อ่า
อุ้ย
นะครับ
อ่ากล้องกล้องลองดึงสิคะกล้องกล้อง
นี่เปล่าเนี่ย
ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย แยงเข้าไปให้ลึก อ่า แล้วค่อยๆอ่า
อุ้ย
นี่มันเริ่มแตก อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกินได้หมึกกินได้
โอเค อย่างนี้นะครับ แล้วก็
นี่อะไรเนี่ยสีเทาๆอยู่นี่
หนีบมันดึงออกมา นั่นคือหมึกไงอันนี้ตัวนี้หมึกแตกแล้ว แต่ไม่เป็นไร
นี่ เห็นไหมหมึกของ
นี่เปล่าเนี่ยหมึกแต่นี่ไงต่อมหมึกอยู่นี่
ใช่อ่า
อ่า
นี่ปลาเหรอน่ะ
ใช่นั่นแหละต่อมหมึกครับ ระวังอย่าไปบีบมันนะเดี๋ยวมันแตก
มาไหนดูซิดูซิอ่าโชว์ต่อมหมึกซิ
อ่า ด้านหน่อยแล้ว
ขนาดทำมันแตกเลย
ทีนี้เด็กๆรู้ไหมครับว่าทำไมเจ้าหมึกเนี่ยมันถึงต้องมีหมึกสีดำๆนี้เอาไว้ด้วยเออ
ป้องกันตัว
ถูกต้องครับใช่แล้วมันเอาไว้ป้องกันตัวนะครับ
บีมน้องบีมน้องบีมกับลิซ่ายังไม่ได้ทำเลยเรารอน้องบีมกับลิซ่าจัดการเอาหัวปลาหมึกออกจากตัว
ยังไม่ได้ทำเลย แล้ว
โอ้โหหมุกจะแตกไหมเนี่ยตรงนี้
ลองดูลองดูค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
อ่านิ้วเข้าไปอีก
มือออกนิดนึงละ ออกละ
ค่อยๆอ่ะนั่นแหละครับใช้นิ้วชี้เลยครับน้องบีมอ่ะนิ้วเข้าไปเลยใช่
ของเราหมึกแตกตั้งนานแล้ว
เข้าไป
รู้สึกน้องบีมรู้สึกยังไงเหรอคะ มันเป็นยังไง
อย่าแย่
ลิซ่ารู้สึกยังไงลูก
โอ้มีน้ำออกมาด้วยอ่ะ
ทำไมครับ
รู้สึกว่ามันแกะไม่ออก
โอ้ ระวังนะครับเดี๋ยวมันเลอะมากปล่อยมันไปปล่อย
อ๋อเหรอคะ
พอแล้วมันไม่ออกอ่ะ
อะไร
อ่ะลองออกแรงนิดนึง อ่ะน้องบีมสู้สู้น้องบีมสู้ค่ะพวกเราเชียร์น้องบีมหน่อย
หมึกแตก
อ่าเชียร์เพื่อนเร็วเชียร์เพื่อนเร็ว
น้องบีมกับลิซ่าหน่อย
อะไรหมึกแตก
อ่ะเร็ว
ได้ไหมได้ไหมเอานิ้วแยงเข้าไปเลยนิ้วแยงเข้าไปเลย
ดีมสู้สู้ ดีมสู้ตายไว้ลายสู้สู้แต่นี่ยังไม่แตกวู้ว้าวฉันคือ
อ่า
ได้ไหมได้ไหม
ปลาหมึก
โอเค
ข้างล่างข้างล่างมันคืออะไรคะ
เตี้ย
ต้องกำลูกกำกำ
เบาๆครับเบาๆเบาๆอ่ากำจับไว้
อุ้ย
แล้วค่อยๆดึงออกอ่า
อ่า เก่งมาก
เก่งครับ
มาเลย
ใช่ครับดึงออกมาเลย
นี่เอามาสองอันเลย
ของเขายัง
ดึงกระดูกเลย
พลาสติก
มันไม่ใช่พลาสติกครับมันมันมากับปลาหมึกครับ
มันจะดูมันอ่ะได้แล้ว
ของอ่ะหักเก็บ
จะดึงกระดูกออกมาทำไม
อ่าเด็กๆฟังทางนี้ทีนี้พอเราดึงเอาทั้งกระดูกแล้วก็หัวของเขาออกมาแล้วเนี่ยเรามา
แตกยังด่วน
เช็คดูให้มั่นใจอีกทีนึงว่าข้างในเนี่ยมีไขอะไรติดอยู่หรือเปล่าโดยเอานิ้วแยงเข้าไปเหมือนเดิม แล้วล้วงแล้วหมุนอ่าแล้วดึงออกทำยังไงดีครับ
บีบแล้วทีมกำลังบีบ
บีบใช้รีดออกมาเลยใช่ไหมครับอืมกล้าหาญมากโอเคครับประมาณนั้น
อ๋อ
เลย
นี่เด็กๆโอ้โหอันนี้เต็มที่กับชีวิตมากเลย
อุ้ยหนูใช้อันนี้แค่ออกมาดูเนี่ย
แต่น้ำนี่ก็ทั่วแล้ว
สนุกไหมครับเนี่ย
แตกทะลัก
แมทธิวโชว์โชว์หมึกเลยเร็ว
ไม่มีโชว์มือโชว์มือ
จะ จับไป
เดี๋ยวล้างไม่ออกหนูไม่กล้าทำ
อ่าระวังระวังเดี๋ยวล้างไม่ออกนะครับระวังเดี๋ยวล้างไม่ออกนะ
หนูก็ไม่กล้าทำหรอกมันเปิดเลย
อ่ะโอ้ยสวยงาม
กินแรงเลยคราวนี้
ไหนดูของบีมของบีมนะ
อ่ะ
ดีอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะแกะปีกออกแล้วเราจะลอกหนังเขาให้เหลือแต่เนื้อขาว
เอ้ยพวกนั้นมันกลาง นี่มันดีว่ะ
จะขาวไหมเนี่ย
ๆจะขาวไหมล่ะ
แกปีจะได้เหรอ หรือมันอาจจะ
อ่าเด็กๆดูนะครับทำอย่างนี้แกะปีกเขาออกอย่างนี้เลย ปึ๊ดอย่างนี้แล้วก็ลอกเลยเห็นไหมเห็นไหมขาวไหมขาวไหมทีนี้เราก็ใช้เล็บลอกๆ
ได้แล้ว
โอ้สวยงาม
ได้ปลาหมึกแล้วขั้นตอนต่อไปคือการ
ยัดใส่
ยัดใส่ครับ
ที่เห็นข้างหน้าก็คือไส้ที่จะยัดในตัวปลาหมึก
โอเคครับเดี๋ยวเราจะหมักหมูสับนะครับก่อนที่เราจะเอาไปยัดในเจ้าหมึกนี้นะครับอย่างแรกเราจะแบ่งหมูออกมาส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูจะให้พวกเราได้มีโอกาสทำกันด้วยนะโอเค หลังจากนั้น ก็จะปรุงด้วย น้ำมันหอย อ่า ทีนี้ ขยำเลย
เราก็ล้างเยี่ยม
ทำครัวอย่ากลัวเลอะ
ทำครัวอย่ากลัวเลอะ
โอเคพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วอ่าหลังจากนั้นเราก็จับยัดเข้าไป
ครูคะต้องยัดให้เต็มหรือเปล่าคะ
อ่าเป็นคำถามที่ดีครับเรายัดให้ อ่าเหลือพื้นที่เอาไว้ประมาณสักหนึ่งข้อนิ้วของเด็กๆถ้าเกิดว่าเราใส่จนเต็มจนล้นนะครับมันจะปลิ้นออกมา
ข้างหน้าของเด็กๆในตอนนี้นะคะ ก็มีปลาหมึกมีหมูแล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆ ที่เด็กๆพร้อมที่จะทำเครื่องแล้วก็ยัดไส้ลงไปในปลาหมึกว่าแต่เด็กๆเนี่ยพร้อมหรือเปล่านะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมค่ะ
เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วนะ เริ่มทำกันเลยนะคะ
อ่านั่นแหละครับลงไปเลยลงไปเลย
ตอนนี้ส่วนผสมก็ลงไปอยู่กับหมูแล้วขั้นตอนต่อไปคือ
ขยะ
ขยำเยอะๆรสชาติมันก็จะยิ่งเข้าไปในหมู
รู้สึกดี
เป็นไงครับรู้สึกยังไงบ้างน้องบีม
ก็ไม่รู้สึกอะ
ไม่รู้สึก <laughs> ตอนนี้นิ้วหนูชาแล้วค่ะ ไม่ใช่
ทะลุทั่ว
หายคู่นี้ถึงไหนแล้วเอ่ย
จะยัดไส้ปฏิบัติการยัดไส้แล้ว
กำลังจะยัดแล้วเอาละ
ต้องจับได้
ทำยังไงทำไงจับมันตั้งก่อนเอออย่างนั้นทีละน้อยครับทีละน้อย อ่า
ต้องบีบอ้าวเฮ้ยบีบมันด้วย เว้ยเว้ย
ตอนนี้นะคะปลาหมึกตัวแบนๆก็กลายเป็นปลาหมึกอวบๆด้วยไส้หมูสับที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วแล้วนี่อะไรมาวางข้างหน้าเต็มไปหมดเลย
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงที่จะใส่ในไหนคะ
น้ำซุป
น้ำซุป
เอาละค่ะวันนี้มีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆหลักๆอันนี้นี่คือไม่ไม่ต้องตายตัวตามนี้ก็ได้นะครับแต่วันนี้เราอยากให้เด็กๆได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่นะครับ
ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ
ต้ม
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่อันตรายมากๆสำหรับเด็กๆนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้ไฟ ใช้ความร้อนแล้วน้ำก็ร้อนไฟก็ร้อนเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆไฟก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าร้อนเนี่ยเจ็บนะคะ พร้อมไหมยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แล้วค่ะ
พบกับความร้อนบนเตาได้เลย
โอเคอ้าวหลบหน่อยเร็วระวังนะครับ อย่างเงี้ยเราจะใช้ไฟ ปานกลางถึงอ่อนๆจะไม่ให้แรงมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งจนเดือดจนเกินไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราลงกระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปน้ำมันจะขุ่นและอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาหมึกที่เรายัดไส้เอาไว้เนี่ยถ้าน้ำมันเดือดพลุ่งเนี่ยนะครับไส้มันจะทะลักออกมานะครับเปิดฝาแล้วนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะลงกระเทียมพริกไทยรากผักชีมีใครเป็นอาสาสมัครเอาลงให้ไหม
ไม่เป็นไม่
ค่อยๆหย่อนนะครับค่อยๆหย่อนอ่า
จะหย่อนตุ๊บ
อ่าอย่างนี้อันตรายเราต้องค่อยเอาลงไปใกล้ๆไม่ต้องกลัวอ่าอ่าแล้วค่อยๆเทช้าๆน่าเห็นไหมมันจะไม่ค่อยกระเด็น เราจะลง
ครับ
หมึกยัดไส้อ่ามาเลย
ผมชอบตัวนี้
อ่าดูนะครับ
ตัวนี้เลย
อ่าเวลาเราเอาลงนะเราจะไม่โยนตุ่มลงไปนะเห็นไหมมันจะไม่กระเด็นแต่เพื่อความปลอดภัยเราจะใช้ทัพพีช่วยดีกว่า อ่าใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
ผมผม
อ่า
ผมผม
กว่าอ่ะสาวๆก่อนสาว
ให้น้องบีมก่อนโอเคอ่ะ
แต่ละผมนะ
ช้าๆนะครับ
ช่วงนี้รอปลาหมึกสุกหรือว่าจะใส่ สิ่งต่างๆไปดี
ใส่สิ่ง
สิ่ง ต่างๆ
ต่างๆ
ใส่สิ่งตางๆก่อนอ่ะเริ่มต้นใส่อะไรก่อนดีนะ
สิ่งต่างๆพร้อมเพรียง
ค่ะ
อ่าตาตากล้องก่อนอย่าเอาอันหนา
ซัมเมอร์ไปอยู่ข้างล่าง